ยี่สิบสาม เอส ไอ บอกว่าได้ อาร์ ไนน์ จาก แปดสิบห้าคูณสามสิบ อย่างนั้นเหรอเนี่ย โอ้ยินดีด้วยแมจีผมยินดีจากใจจริงเลยโบ ขอให้โบ enjoy กับ อาร์ ไนน์ ครับโบ Let's check it out เอส บี ซี นะครับทุกคน Let's check out เอ บี ซี ก็วันนี้มี แปดสิบหก บวก base hero ถ้าถามผมนะตอนนี้ของ Power Curve หรือว่าณตอนนี้ของ Fodder ที่คุณมีอยู่ผมคิดว่า ถ้าคุณไม่ใช่ทีม ไอ ดี ใหม่ที่เพิ่งตั้งไข่ตั้งต้นจะเล่นผมมองว่า เอส บี ซี นี้มันตก Power Curve ไปเยอะมากแล้ว แปดสิบแปด บวก Campaign Mix Player Pack ยังมีความเชื่อกันอยู่ไหมโบ อาร์ ที ที เค Total Rush Trailblazer ยังมีความเชื่อกันอยู่ไหมไมจีเอมิลิโนบูทาเกนโยสำหรับผมแล้วผมได้ลองจับการ์ดนี้แล้วนะตอนที่ผมเล่นเกมใหม่ๆ ผมได้บูท่าตัวยืมมานะครับทุกคนสำหรับตัวนี้ Tech Diff เท้า ห้า skill move สาม Insane Dribbling ก็จริงโบ แต่ข้อเสียของบูท่านะตอนนี้ผมมองว่าไม่ค่อยแข็งแกร่งพร้อมกับ Poacher Plus Plus ที่ต้องบอกว่าถ้าถามผมผมไม่ได้ใช้กองหน้า Poacher เพราะว่าผมรู้สึกว่ากองหน้า Poacher เป็นกองหน้าที่ไม่ได้เตรียมตัวจะทะลุกับดักล้ำหน้า แต่แม่งคือกองหน้าที่พร้อมจะยืนล้ำหน้าเพื่อคุณตลอดเวลา ขนาดว่าผมใช้ Advanced Forward แม่งยังล้ำหน้าไม่หยุดโบผมรู้สึกว่ายังไงซะกองหน้าที่ผมชอบยังคงเป็น Advanced Forward อยู่ดีนะครับทุกคนผมเลยคิดว่าบูท่าร่างนี้ก็มัน meta ตรง Tech Diff นี่แหละที่ Tech Diff ผมรู้สึกว่าตั้งแต่แก้ patch มารู้สึกเหมือนว่า Tech Diff จะจะดีขึ้นนะครับ Tech Diff เหมือนจะดีขึ้น ก็สำหรับผมแล้วนะตอนนี้นะบูชาเกนโย ผมรู้สึกว่าผมอืมผมว่าต้องสาย Tech Diff อะข้อเสียของเขาคือไม่ไม่ไม่แข็งแต่ยิงคมสัตว์ แล้วก็เท้าห้าแล้วก็ skill move สามคือข้อเสียนะครับทุกคนพอก้อมแก้มไมจีลีลอยซาเน่ skill move สี่ weak foot ห้าเท้าซ้าย สามารถยืนได้ทั้งสองฝั่ง สามารถยืนได้ทั้งสองฝั่งลีลอยซาเน่ มีปั่นแล้วเท้าห้าอย่างนั้นเหรอโบ ผมว่านี่คือ เอส บี ซี ตัวเล่นว่ะไมจี มีทั้ง Rapid และ Quick Step ว้าว นี่คือซาร่าที่ราคาถูกกว่าแต่อัพเท้าห้าวะเนี่ยโบ หรือนี่คือบุกโยซาก้าราคาย่อมเยาวไมจี The Doctor ตัวนี้เป็นกองหน้าอย่างเดียวเท่านั้นโบบล็อกเป็นกองหน้า The Doctor Advanced Forward Plus Plus อู้ skill move ห้า Weak Foot สี่ อู้โบ The Doctor กองหน้าด็อกบาบาซิลโบ อี เอ มันประเมินมูลค่าโทเค็นไม่อันละแสนนะโบ มันให้ผมใช้ไป สิบหก อันอะแล้วผมได้อาร์บิลี่ตอนนี้ราคาน่าเหลือประมาณสองแสนกว่าแล้วมั้งเนี่ย จีสอันนี้ refund โบ ผม get cook ไหมจีห้าสิบ PP ไหมจีห้าสิบ PP ผมนั่ง craft เมื่อวานหลังคนหลังแข่งโบ ผมส่งทุกอย่างเพื่อการนี้แชท เดี๋ยววันนี้มาเปิดการโบโบ รู้หรือไม่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ที่ชมคลิปนี้อยู่ไม่ได้กด Subscribe เพราะฉะนั้นแล้วฝากกดไลค์ กด sub ให้ผมหน่อยนะครับ thank you เวอร์จิล เวอร์จิลเบลฮาแลนด์ไมจี กองหลังเซนเตอร์แบ็ก pace เก้าสิบ defense แปดสิบแปด โบ มีบล็อกกับ bruiser แต่ว่า no aerial ไม่รู้ว่าจะ no aura หรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ อี เอ มันปรับ มันปรับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปรับความแม่นในการหม่งใช่ไหม ผมไม่รู้ว่า aerial จะจะยังแบบว่าเป็นออร่าของมันหรือเปล่า แต่ว่า คือ คือรูปร่างทักษะฮาแลนด์นะมันเหมาะกับการเป็นกองหลังได้แล้วด้วยแอนิเมชันของมันด้วยด้วยกราฟิกมานะโบนะ physical สุดตีนโบ แล้วก็เร็วสุดตีนเช่นเดียวกัน my G ฮาแลนด์กองหน้าแชท pace proven แล้วก็ rapid โบ โฟโฟเท้าซ้ายนะครับแชท ตัวนี้นะครับโบ จุดเด่นเลยคือพละกำลังนะครับ my G strength เก้าสิบหก sprint speed เก้าสิบเจ็ดแชทวินิซิอุส เจ อาร์ โบ pace เก้าสิบแปด my G มีปั่น มี outside foot shot โบกองหน้า แต่ว่าก็ยืนปีกซ้ายได้นะครับทุกคน outside foot ผมว่าอันนี้แม่งคือแบบว่าสำหรับผมนะเว้ยค่าพลังแบบนี้แม่งคือแบบค่าพลังประมาณช่วงแบบ FUT Birthday หรือไม่ก็ Future Star ภาคที่แล้วเลยเว้ยโบค่าค่าค่าพลังประมาณเนี้ยแม่งคือแม่งแม่งคือ Future Star หรือว่า FUT Birthday ภาคที่แล้วเลยนะเว้ย Trickster ใช่ไหมแฮนเซนเก่งอยู่แล้วโบผมเข้าใจดีว่ามันให้ long ball มาเพื่อแบบเพื่อมันจะ nerf แหละแต่ว่าแบบนั่นแหละนะโบเอนเซนก็คือแฮนเซนโบต่อให้มี Trickster ใบเดียวการ์ดนี้ก็ยังเก่งอยู่ดีไปโบการ์ดนี้ก็ยังเก่งอยู่ดี my G เดยองสองเวอร์ชันนะครับโบมีเวอร์ชันแบบแข็งแกร่งนะครับสาย strength แล้วก็มีเวอร์ชันแบบเทคนิคนะครับ my G คือผมมองว่ายังไงเวอร์ชันนี้ก็ยังดูดีกว่าโบ Passing เก้าสิบเก้า Passing เก้าสิบเก้า มาพร้อมกับติกี้ตาก้ากับ Essential โบยังไงเวอร์ชันนี้ดูดูดีกว่าเวอร์ชันนี้มากมากขุมไปแต่ถามว่าเวอร์ชันนี้ได้มาถือว่า W ไหมผมว่าก็ยัง W อยู่ดีโบแต่ว่าเป็นแบบเวอร์ชันเวอร์ชันเดยองเล่นก้าวโบเวอร์ชันเดยองเล่นฟิตเนสอ่ะอันนี้เป็นแบบเป็นแบบว่าเบอร์เบอร์เวอร์ชันเดยองสายเวทอะโบเดเคนไรส์นะครับแชทเดเคนไรส์แชทอันนี้คือ insane โบนี่คือวีล่าอังกฤษเลยครับผม ข้อเสียอย่างเดียวเลยคือช้านิดนึง แต่ว่าผมว่าใส่ shadow ก็ insane แล้วโบ แค่ใส่ shadow ผมว่าก็ insane แล้วโบเอ่อ เอ ไอ ดีมากนะครับแชทเดเคนไรส์ถ้าเกิดผมจะขอพรได้หนึ่งข้อ ว่า promo นี้ผมอยากได้ใครก็ต้องเขาคนนี้ my G The Man himself โบ My Legend แชทนักเตะเชลซีที่เก่งที่สุดตั้งแต่เชลซีเคยมีมา my G เอเดอาซาโบโบไม่มีทางเปิดได้เหมือนกันโบ ได้โปรดได้โปรดโบ อีกอันหนึ่งแชทยาย่าตูเล่ตำนานสโมสร Polathekids เอฟ ซี my G ถ้าใครจำกันได้โบ ถ้าใครจำกันได้แชทตำนานสโมสร Polathekids เอฟ ซี my G ยาย่าตูเล่โบดิเนตาเล่สองเวอร์ชันปีกซ้ายกับกับกองหน้าใช่ไหมแชทอู้อู้ แอล ดับเบิลยู ที เวล่ากับกองหน้าปั่น ผมว่ายังไงเวอร์ชันปั่นน่าจะดีกว่าว่ะโบ ผมว่ายังไงเวอร์ชันปั่นน่าจะดีกว่า แล้วก็มาสเคราโนสองเวอร์ชันเหมือนกันนะเซนเตอร์แบ็กกับ ซี ดี เอ็ม อันนี้น่าจะเป็นอันที่เราน่าจะเปิดได้มากสุดในฮีโร่แล้วก็มี L Run O Y Run my G L Run O Y Run โบโบโรนัลโด prime สุดๆ my G เก้าสิบห้า อาร์ ไนน์ my G ห้า ห้าโบ นี่คือตัวที่แบก promo นี้ไว้ my G ถ้าถามว่าใครสักคนที่กำลังแบก promo นี้อยู่คือตัวนี้โบ Trickster แล้วก็ Quick Step my G ไม่มีทางเปิดได้ bro คาร์ลอสอัลเบโตทุกคนเวอร์ชันเซนเตอร์แบ็กกับเวอร์ชัน ซี ดี เอ็ม โอ้โห bro เฮ้ย bro ซี ดี เอ็ม มึงวิ่ง เก้าสิบสอง bro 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 ซี ดี เอ็ม แล้วมี long ball แล้วมี Anticipate เหรอเชี่ยเชี่ย bro คาร์ลอสอัลเบโต เอ เค เอ แจซินโย brother my G dynamic เชี่ยแชท ผมว่าผมผมว่าอัลเบโตผมว่าอัลเบโตร่างนี้ดูดูน่าเล่นมากเลยอะแชทจริง ๆ นะเว้ย แล้วก็มีชาบีเอนันเดส bro อัปเกรด pace มานะครับทุกคน pace แปดสิบห้า bro play style เหมือนกับเดยองนะครับแชทก็คือตัวจ่ายบอลระดับเทพ my G Baby อาร์ ไนน์ Baby อาร์ ไนน์ ที่ไฟไฟเช่นเดียวกัน my G มี tech diff นะครับ bro Baby อาร์ ไนน์ นะครับทุกคน ว้าว Paul Scholes passing เก้าสิบเก้า my G play style เดียวคือ Incisive พอลสโคยืนกลางรุกได้ปะยืนกลางรุก playmaker ได้อู้เริ่ม bro ฝากกดไลค์นะครับ my G อย่าลืมกดไลค์นะครับ bro Alright my G ฟลันตอเลสแชทคลาสติล bro Damn dude นี่คือ แปดสิบ PP bro ที่เตรียม my G มึงจะออก walk out อ่ะ มึงก็แยกกันมาดีเรตติ้งเริ่มสูงขึ้นโบโบนับหนึ่งไหมเจ Alright chat I got Sergio Bobo Where where is best of my G ผมเปิดมายังไม่ Alright chat แปดสิบเจ็ด เนมา ครั้งแรกของผมในภาคนี้ที่ได้เนมา my G เอนโซเฟอร์นันด์ Alright โบโบ another walk out my G icon done for me โบอีกสองวันถัดไป แปดสิบห้า บวกโบ แปดสิบห้า บวก สามใบโบ ตาลิบา my G โอเดกาดแดดดูดผมยังไม่ได้ promo เลยโบเอลนิสลี่โบ Another inform chat Damn dude ห้าสิบ PP โบ ผมได้ใครหรือยังใช่ไหม ผมได้เรียมดีแลบตัวเดียว my G พร้อมกับ walk out ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ นับรวมก็ห้า walk โบจาก ห้าสิบ อัน หก อัน That's so sad โบ นี่คือบทสุดท้ายแล้วโบ แบบสองคูณสิบสี่สามชุดแรก my G ของวันนี้ยังไม่ได้ทำโบ นี่คือของของเมื่อวาน Here we go อันแรกแชท ผมได้ promo โบ ผมได้ promo แชท เซนเตอร์แบ็ก มาสเคลาโน่ปะผมได้ฮีโร่ปะกูว่าแล้วไง ของดีที่มีทุกบ้าน แบบสองคูณสิบสี่แชท I got Team of the Week my G ไม่ walk ได้โบ ผมได้ มันคือใครวะโบ ดูมุมเล่อะไรปะดาลี่ my G ยาสีฟันแชท อันที่สามแชทแปดสิบสองคูณสิบสี่โบโบ Let's freaking go WINTER WILDCARDS โบ แต่เหมือนมาเคโนเหมือนเดิมเลยโบ แชทแปดสิบสองคูณสิบสี่รอบที่สี่แต่ว่าแปดสอง double promo my G แปดสอง double โอ้โหบิ๊กสกี้ my G เราต้องการ moment การยืนเต้น my G Here we go no promo แชท no promo โบโบผมได้คาโตผมได้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้หญิง my G I got เอ็มบัปเป้หญิงดุดนั่นแหละแชทแพ็คโทเค็นควรซื้อไหมครับพี่ชาย ไม่รู้เหมือนกันนะโบอาจจะซื้อแล้วโบอาจจะเปิด แปดสิบห้าคูณสามสิบแล้วออกมาเป็นเอ็มบัปเป้กับอาร์นในแพ็คเดียวกันก็ไม่มีใครรู้ไง my G มันคือการเสี่ยงดวงอะโบ คือผมอาจจะห้ามแบบเอ้ยโบอย่าเลยแต่ว่าโบเข้าใจใช่ไหมการที่ผมแบบห้ามให้โบแบบว่าเฮ้ยโบอย่าไป store pack เลยมันก็เหมือนกับการที่ผมแบบเป็นลุงข้างบ้านที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับโบตอนที่โบอายุสิบหกแล้วแบบว่าเอ้ยน้อง อย่าออกไปเที่ยวกลางคืนตอนวันลอยกระทงเลย แต่แบบโบนัดสาวไว้อะโบจะฟังผมปะโบก็ไม่ฟังใช่ไหมล่ะผมเข้าใจดี นึกภาพนะเว้ยการที่แบบโบจะไป store pack อะก็เหมือนการที่โบเป็นเด็กอายุสิบหกผู้ชายคนหนึ่งที่นัดสาวไปวันลอยกระทงกันไว้ที่แบบโบจองห้องไว้แล้วอะแล้วแบบผมเป็นลุงข้างบ้านเดินมาบอกว่าเฮ้ยอย่าไปให้หนูพ่อแม่เป็นห่วงอันตรายข้างนอก ไม่มีใครฟังผมไม่จีใช่ไหมล่ะ ก็ไปอยู่ดีอะผมเข้าใจดีโบก็นั่นแหละโบ ไปครับเสียดายค่าถุงครับโบโบซื้อกับข้าวไว้ใช่ไหมล่ะซื้อแกงไว้จะเอาแกงไปฝากสาวใช่ไหมอันที่ห้าของวันนี้ อันที่ห้าของวันนี้แชท Here we go โบ WINTER WILDCARDS my G หู Another จี จี ตอนหน้าโบ ตาราอุย my G เมสซี่ทีวายังตาตึงใจอยู่เลยครับโบโบโบไม่ลืมลืมไปสักทีอะ โบเป็นคนแบบโบเป็นคนขี้แค้นเหรอผมว่าโบลืมลืมไปก็ดีนะไว้โบแบบว่าลืมไปโบโบพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็สะกิดแผลของคนอื่นเขาแล้วแบบเขาจะลุกฮือไง my G คือตอนแรกเหมือนแบบว่า เหมือนแบบแผลมันแห้งแล้วอะ แผลแผลแผลเมสซี่ทีวายมันแห้งจนแบบเป็นเป็นแผลเป็นจนไปสักทับจนมันหายแล้วอะแล้วอยู่ดี นายบอกว่า ฉันยังจำแผลเมสซี่ทีวายอยู่ได้อยู่เลยว่ะแล้วแบบโอ้ย โอ้ยสุดใครพูดถึงทีวายเมสซี่วะ <laughs> แบบไอ้สัสเนี่ยสุดท้ายแล้วโบ หู